นี่ครับ อันนี้จะเป็น ปล่องนะฮะ ปล่องก็คือ ในเกสต์เฮาส์เนี่ยเขาจะทำเป็นโพรงไว้อย่างเงี้ย เพื่อช่วยระบายอากาศ แล้วก็ นำแสงเข้ามา อันนี้จะเป็นจากห้องน้ำครับอันนี้คือ ถึงแม้เขามีพื้นที่จำกัดแต่ว่าเป็นเกสต์เฮาส์ที่ออกแบบมันดี ด้านนี้จะเป็นหน้าต่างแต่ว่าหน้าต่างไม่ได้ เปิดออกสู่อาคารด้านนอกนะครับจะมีที่ปิดอยู่ เปิดแล้ว ครับ นี่เป็น โพรงครับเป็นปล่อง นะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นหลังคานะครับ ตรงนี้เป็นระบบเดินสายไฟแล้วก็เป็น ทางหนีไฟแล้วก็อะไรต่างๆในตัว นี้เป็นปล่องช่วยระบายอากาศ อันนี้ด้านนู้นก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะฮะ นี้มา ผมกำลังโอ้ ลื่นเล็กน้อยผมกำลังจะเก็บของออกเนี่ย พอดีเพื่อนที่มาด้วยกันกลับไปแล้ว เดี๋ยวจะต้องย้ายห้อง DMZ Hotel ตรงนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งที่เปิด ไปที่ปล่องเดียวกับห้องน้ำเมื่อกี้ครับ นี่ครับ เป็นปล่อง มองออกไปเห็นเป็นทางเดินข้างนอกได้ครับ ก็คือช่วยระบายอากาศไม่ให้ห้องอับ